ฮ่าฮ่า
จัดการมัน เรียบร้อยซอมบี้โดนหั่นครึ่งเลย
ลูกพี่ช่วยด้วย
ฮะ เจ้าไซเรนเฮด ชุดโกโกวา มันจะเพิ่มพลังให้กับซอมบี้ตัวนี้เหรอเนี่ย ไม่นะไม่นะ
เดี๋ยวเจอร่างใหม่ของฉัน ว้าฮ่าฮ่า
เจอซอมบี้ตัวเมื่อกี้กลายเป็นฮักหัวการ์ตูนแคทไปแล้วทุกคน โอ้โหมันปล่อยพลังซะด้วยอะ
เอาไปกิน
อุลตร้าแมนหลบก่อนพลังมันแรงเกินไป ไม่ทันซะแล้วอุลตร้าแมนหายไปเลยอะทุกคน